I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
โอเคครับสวัสดีครับน้องๆทุกคนพบกันแล้วในช่อง มอสกองพลครับนะครับ วันนี้ โยเทอูจานเบิร์ดนะครับผม คืออูวันนี้พารถมาถ้ำนะครับฟังมาเลยลูกเบ้าหัวปีกัน พอดีว่าไม่ได้มานานเลยเลยก็พารถมาทำซ่องคันวันนี้ คันนี้ เศษอูสามพันนะครับ คันนี้แล้วก็พาคันไม้มาทำ ดำ คันนี้ remap remap นะครับสเต็ปสเต็ปร้อยเดี๋ยวสเต็ปสองสเต็ปสองครับตัวนี้เดี๋ยวเป็นรถเดิมๆเลยมา remap อย่างเดียวเดี๋ยวคอยแก้ให้เลย เออมีคลิปแก้เลยเนี่ยบังท้ายไว้เลยเดี๋ยวคอยขึ้นให้เลย โอเคครับลองรถนะครับน้องๆไม่ต้องออกตัวก็ได้นะลองถือถือเลยอัตราเองครับ พอดีว่ารถคันนี้มันเก่าแล้วแล้วถึงว่ามันอืดตอนนี้ก็เลยมา remap อ่าโดย <coughs> พี่ต้องนะครับต้องกองพ่นนะครับ แล้วก็ remap โดยจูนไบโอสนะครับ ตอนนี้เราไม่ไม่ได้เน้นอะไรมากเน้น เน้นกำลังอ่าขึ้นตรงนี้ กับดาวนู่ดีว่านั่นเนาะ ตอนนี้ตอนนี้ก็คือเน้น ลอยตัวเร็ว remap สเต็ปสองแต่ว่าเป็นรถเดิมๆนะครับน้องๆต้องบอกเลยเป็นรถเดิมๆ นี่เดิมๆนะครับไม่ทำให้เลย แต่หน้าไม่ เลย โอ้ ร้อยเจ็ดร้อยแปด ร้อยแปดพ่อ ร้อยแปดพ่อร้อยแปดพ่อ ไม่ได้ดัดเข้มคัดด้วย แต่ดัดเข้มคัดบังเหยียบลูกน้องลอยเลยเดี๋ยว ตอนนี้บังไม่ได้ดัดเข้มคัด รอยเป็ดไปนี่เป็ดรอยเม็ดได้เนาะ
อืมไม่ตื้อ
ไม่ถึงเนาะ รอยเป็ด ด้วยเลย อันนี้คือ อ่าประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันรถเดิมๆเลยนะครับเป็นเครื่องสามพันนะครับ ตัวนี้ โอเคสุดยอดนะครับ ดึงเลยเลย โรยเอ็ดภายใน เจ็ดร้อยเมตรได้ รถเนี้ยมันจะล็อกอยู่ที่ร้อยแปดสิบนะครับเดิมๆมันแต่ว่าตอนนี้มัน เราก็ได้ปลดเก็บไว้มันเลย remap โอเค อ่าตอนนี้เนาะบังก็อยู่คู่นะครับพารถคันข้าวมาทำ แล้วพังมาเลยลูกบ้าวัวปีกันของบังนะครับนั่นนู่นลูกบ้าวัวปี แล้วก็ คันนู remap remap แล้วก็เปลี่ยนลูกมากแล้วก็กดมา remap เปลี่ยนลูกมาก ข้างหน้าเปลี่ยนอ่าคันทรง แล้วก็มาเติมลุ่มเติมเลยนะครับ พอดีว่าน้ำมันมันไม่ค่อยพอแล้วก็เออใส่คาดกันกันนูคันไม่ใส่คาดตรงแดงด้วยเพราะว่ามันถูกมากซึ่งคาดเดิมมันเอาไม่อยู่ พอใส่คาดตรงแดงรถไม่มีแรงก็เลยมาต้องมา remap แล้วก็ทำไตร่างทำปั๊ม เล็กน้อย แต่ว่าบังไม่เคยบอกน้องๆที่นะครับว่าบังเคย เคยทำรถแข้งนะครับแต่ก่อนมีอยู่คันนึงเป็นหัวเดียวถ้าเคยติดตามมานานแล้วจะรู้ บังทำรถแข้งนะครับตอนนี้กำลังทำเครื่องอยู่เดี๋ยวพามาเล่นกันนี้ก่อนนะ คันนี้คันนี้ remap remap แต่ว่าท่อเดิมเลยนะครับแค่ลุงเคสดอกท่อเดิมแล้วก็ ทำไตว่าวทำร่างแล้วก็ทำปั๊มติ๊ก ทำเร่งดันน้ำมันเปลี่ยนอาซีว่าไอ้เปลี่ยน ซีน้อยอะไรนะสักอย่าง เดี๋ยวเราตัดขึ้นให้เลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนทางด้วย นี่แหละ มาเล่นอยู่ตรงนั้น รถมันเป็นรถเก่าด้วยซึ่งก็ไม่มีแรงก็เลย ทำโททำไร remap เนี่ยเช้าเดี๋ยวเขาด่า เปลี่ยนคาดเรียบร้อยมาเลยนะครับเขาลอยเรียบร้อยมาเลยแต่ว่าเสียดายว่าไม่ได้ไม่ได้ใส่ท่อเลดนะครับยิงท่อบางอย่างอยู่แต่ว่า ไว้ทำหันเนาะไม่ต้องเอาเนาะ จูน remap remap โดยเนี่ยร้านไปเดี๋ยวเดี๋ยวบังพาไป เดี๋ยวคอยพาไปเค้กคันคันดำนะครับลองเลยว่า remap เร็ว คันดำ remap สเต็ปใจห้านนะครับเอาแบบเร่งต้นเร่ง torque มากนะครับไม่เอาเร็วแต่คันนี้ เร็วสักอีกแต่ว่าเป็นรถเดิมๆนะครับเครื่องสามพัน ไว้ยักเล่ไหมยักเล่รถบังรถแข้งบังเลยไหม นี่ตอนนี้ก็อยู่เดี๋ยวอูถ้าใครที่รีแมปหรือว่าใส่กลองแต่งใส่บูแต่งเครื่องแต่งอะไรก็ มาได้เลยจานเบิร์ดจานเบิร์ด ร้านอยู่ของพุ่นนะครับยุค อ่ายังยังปั๊มปตทของพุ่นนะครับ เฮ้ยไปมาเลยรถบังมามามา เคย ยับมาเลย นี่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  จานจานจานเบิร์ดจานเบิร์ด เบิร์ดกันยาก เคยอยากรู้ว่าช่องที่ได้ได้ตั้งชื่อว่าช่องมดของบนขับมันคือมาจากไหนกันเนี่ย เจ็ดปีที่แล้วแปดปีที่แล้ว เราทำรถกันทำรถแข่งกันไปแข่งเตือน แต่ก็พอหลังๆก็มาเข้าสนาม นี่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 บุกเบิกเลย บุกเบิก นั่นแหละเตช่องบังได้เป็นช่องมดของบนขับ ที่ใครยังไม่รู้กันเนี่ยได้รู้ซึ่งกันเนี่ยรถบังตอนนี้ เคยวิ่งสนามอยู่เด็กก่อนนะโนนานแล้วอีกสามปีที่แล้วสี่ปีที่แล้วเวลาดีสุดอยู่สิบสองซี มันเป็นรถบ้านยางบางนะครับอ่าโทโบสามพัน ทำเครื่องเครื่องเป็นสามพันหนึ่ง ตอนนั้นสามปีที่แล้วคือสิบสองเรือนี่คือร้อยเลยแหละแต่ว่างนี่เขาลงสิบเอ็ดมาแล้วเนาะสิบมาแล้วเนาะ รถบ้านยางบางสิบมาเลยโอเคมามาเลยมาเลยเครื่อง ข้างในก็วันนี้ หมดเลยไม่มีอะไรอ๋อหมดเลยเป็นรถบ้านนะครับแต่ว่าเป็นรถบ้านใส่กลองเดี๋ยวไปเลยทางนู้นก็ ใส่โบใส่ไรนะครับเป็นรถบ้าน เก็บห้องเครื่อง เรกโคนนะครับเรกโคนจะสวยมากเลยเดี๋ยวบังขึ้นภาพไปเลย โอเคเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นวันนี้เลยตอนนี้กำลังทำอยู่กำลังงูไหมนะนะที่ปากบน ที่ปากบนที่ปากบนให้นะมัน นี่เครื่อง ล่าสุดเป็นอ่า โทโบ เซเซที่พก ปากเซที่พก ล่าสุดเป็นปากเซพกยอดใบเซที่แปดนะครับ ฟานาสามพัน ฟานาสามพัน ตอนนี้เป็นเครื่องสามพันหนึ่งเลยนะครับน้องๆอ่าเซ็ตใบหน่วยเปือนะครับคันนี้เซ็ตใบหน่วยเปือ แต่ว่าตอนนี้ พอบังมาทำไหมนั้น อ่ารถจอดนานเป็นปีตอนนี้เขาไปไกลกันหมดเลยแต่ก็ กำลังเริ่มแล้วเนี่ยเอาเครื่อง เครื่องทำเสร็จแล้วตอนนี้สาวแต่ใส่ใส่รถตอนนี้กำลังลายรถ นี่เตอ นี่เตอลงทำไหม นี่ นี่นี่รถ นี่ให้เลยนี่ก่อนให้เลยนี่ก่อนนี่ เห็นแล้วมาเห็นแล้วมาเห็นแล้วมา เด็กโหนี่น้อยเลยเลยสิบสิบสองเซนสุดยอดเลยนะ ไปมาเลย นี่เด็กวนห้องเครื่องบังช่วยนะเท่ๆทั้งหมดเลยครับในห้องเครื่อง มาเลยกองมา ทางนั้น คันนี้นะครับอ่า remap โดย อ่าคุณไบโอสนะครับคุณไบโอสเป็นคน remap ให้นะครับคันนี้มา remap ให้ถึงถึงเทเลย อ่าตัวเทนก็คือพี่ตองนะครับตองของพุ่น ตองของพุ่นครับ นี่มาเลย กองลักเลยครับพวงด้วย พวงด้วยกองทองนะครับมอนเตอร์เม็ก พวงด้วยกองทอง ตอนนี้ก็กำลังอ่า balance รถอยู่ ประมาณสักปีนึงเลยก็น่าจะ <laughs> ปีนึงเลยเสร็จไหม ตอนนี้กำลังห้าตังค์น้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe บังด้วย ถ้าอยากเห็นกันนี้ไปวิ่งในสนาม อีกคนช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์ให้บังด้วยนะครับ ถ้าไม่ช่วยก็บังก็ไม่มีไม่ไม่มีตังค์มาทำให้น้องๆเลย นี่ไปไปเลยข้างใน เด็กเด็กโกนช่วยนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยขึ้นภาพให้เลย อ่าเครื่องเลยเนาะเดี๋ยวเนาะเทอร์โบพาร์ค ตอนนี้เขาเขาขึ้นเป็นห้าสิบเรือเลย ของบังตั้งข้าว เซที่พกหยดใบเซเป็ดนะ สองปีสามปีเดียวเลย อืมตอนนี้วิ่งบูสามพันธรรมดามันขาดก็เลยมานี่พอมาไอ้นี่เซ็ต วิ่งได้สนามเดียวเครื่องโหก็เลยนี่ยกเครื่องมา ต้องกัน กูต้องกัน นี่จังสั้นจังสั้น นี่นี่ก็ช่วยที่ช่วยวิ่งมาเรียกเรียกก้อนเลย น้องๆลองโยนลบไปเลยคลิปบางเรียกก้อนเนี่ย ช่วยวิ่งสนามนคร นครสงขลา เอ้ยสงขลาไม่ทำที่นครแล้วก็ จังแล้วก็ เปาโลแล้วก็มาสิบแปด โอเคตอนนี้ก็เซ็ตหมดแล้วไปทางนาว่าเจ้าหู ต้นตำรับอ่ามดของบนกลับนะครับ อารุณนี่เพิ่งมาทีหลัง อารุณเพิ่งมาแล้ว เดี๋ยวมาปิดคลิปข้างหน้ามา ไอ้นู่นรถเรนนะครับ รถยานอยู่ข้างในเนาะ รถยานอยู่ข้างใน นี่เจอเบิร์ดเนาะนั่นสติ๊กเกอร์ไหมเลยสติ๊กเกอร์ไหมเลย อยู่ข้างในกันกันนูตัวแดงกันในโกน วิ่งอยู่แปด สองร้อยเมตรอยู่ เจ็ดแปดไหมวะหมูสามพัน โอเค น้องๆก็ได้ดูคร่าวๆเลยนะครับ ว่ามอดกองพลขับ เกิดอ่าชื่อมอดกองพลขับเกิดมาจากอะไรนะครับ ก็คือว่าเด็กคนก็เราก็เป็นกลุ่ม เล็กๆนะครับ อ่าแข่งรถกันหลังถนนแล้วก็เข้าสนามกันแล้วก็ยึดยึดหลังถนนเลยนะครับ ไม่เล่น ก็เลย ตอนเด็กร้านยานอยู่คุณดูโยโย โยนาลาดตอนนี้ย้ายมาโยเดยังเยืองปั๊มนะครับโยนาอู อูโกองนะครับยังเยือง แต่นู้เป็นอูรถเยอะอันนี้เป็นอูรถแตง ก็ไม่มีให้มากถ้าน้องอยากให้กันนู ฝืนขึ้นรถมาเร็วๆก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย คลิปนี้ก็ไม่มีให้มากนะครับ ติดตามบังใน เฟสบุ๊ก ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งกด subscribe แล้วก็ตาม TikTok ด้วย โอเค คลิปนี้ไปก่อน